สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks นะคะแต่ไม่ให้ไม่เป็นไรนะคะคนที่ข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันนานนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนะคะค่ำคืนนี้นะคะ ด้วยช่วงช่วงนี้เป็นช่วงแห่งนะคะเทพลงมาโปรดหลายๆคนนะคะเป็นช่วงที่เทพลงมาเสวยสุขให้กับมนุษย์ทั้งหลาย เราก็เลยนะคะตั้งชื่อแรนดอมว่าชีวิตคุณกำลังจะลอกคราบนะคะจากสิ่งเดิมๆนะคะไปสู่สิ่งใหม่ๆเหมือนพญามังกรลอกคราบออกเป็นมะเสงงูเล็กนั่นเองนะคะชีวิตของคุณกำลังจะถูกลอกคราบออกจากสิ่งใดในชีวิตเพราะพลังงานเทพถ้าคุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยมให้คุณทำบุญนะคะทำบุญทำทานทำอะไรก็ได้สวดมนต์เยอะๆแล้วก็ขอพรนั่นเองแล้วสิ่งดีฐานบุญของคุณดวงชะตาของคุณกำลังจะลอกคราบเข้าไปสู่ชีวิตใหม่นะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนมีนาคมนะคะชีวิตคุณให้เร่งทำบุญเข้าไว้นะคะเพราะเดือนเมษามันจะมีการผลัดเปลี่ยนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยตั้งชื่อว่านะคะชีวิตของคุณกำลังจะถูกลอกคราบออกจากสิ่งใดและสิ่งใดจะมาแทนที่นั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะนะคะให้โปรดลงมานะคะช่วยกันเปิดไพ่ด้วยนะคะนะคะขออนุญาตค่ะนะคะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจะลอกคราบจากสิ่งใดไปสู่สิ่งใดคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมนี่คือชีวิตเก่าของคุณจมทิ้งมันไปกับแม่น้ำคุณเห็นไหมคะห้าดาบ Five of Swords ชีวิตนี่คือชีวิตใหม่ของคุณนี่คุณกำลังจะได้ทิ้งชีวิตค่าลอกคราบชีวิตความอ่อมความยมไปทิ้งกับแม่น้ำนะคะเราบอกเลยถ้าใครยังไม่เอาเสื้อผ้าหรือว่าข้ามคลองนะเอาเสื้อผ้าเก่าๆถ้าคุณมีกรรมหนักมากๆให้ทำแบบที่เราบอกเอาเสื้อผ้าไปทิ้งไว้ที่วัดใส่แต่ว่าเวลาคุณคุณใส่ไปคุณจะต้องข้ามคลองนะคะข้ามคลองหรือข้ามสะพานที่แม่มีแม่น้ำเท่านั้นให้คุณได้เกิดชีวิตใหม่สมมุติว่าเราคุณอยู่ฝั่งธนคุณต้องข้ามมาฝั่งพระนครคุณอยู่ฝั่งพระนครคุณต้องข้ามไปฝั่งธนนะคะข้ามแม่น้ำเท่านั้นนะคะชีวิตมันจะได้เปลี่ยนผ่านมีแต่ความสุขสดใสเกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นเองนะคะพลังงานเทพมาหนุนพวกคุณพวกคุณ จงจำไว้เลยนะคะ ถ้าคุณได้เข้ามาดูนี้แสดงว่าพลังงานเทพเข้ามาหาคุณ และนี่คืออะไรคะนะคะ ชีวิตใหม่คุณจะได้รับเงินรับทอง จะมีคุณจะมีคนมานะคะ ยื่นเงิน ยื่นทอง หอบเงิน หอบทองมาให้คุณ นั่นเองมีคนทักมาบอกว่าแม่หมอเวลาโกยโกยยังไงนะคะ โกยยังไงเปิดฝาซองแบบนี้ค่ะนะคะ เปิดฝาซองแบบนี้ นะคะ ให้เห็น สามสิบ ล้านแบบนี้นะคะ เนี่ยเปิดฝาซองให้เห็น สามสิบ ล้านแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็โกย โกย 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 โกยเข้ามา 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 โกย สามรอบเลยนะคะ โกยเข้ามาปั๊บ เอาขี้เถ้ามาแตะรูป สามสิบ ล้าน แล้วก็หอบนะ หอบแบบนี้นะคะ หอบ หอบเข้าตัวแบบเนี้ย หอบเข้าตัวแบบ ถ้า สามสิบ ล้านมันเยอะ ลองมองว่าเราหอบเงิน สามสิบ ล้านอ่ะ มันเยอะไหม หอบแบบนั้นล่ะคะ หอบเข้าตัวเอง นั่นเองนะคะ ทำแบบนี้ แล้วบางท่านบอกว่า แม่หมออยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่มีแบงค์แดง แบงค์เขียว แบงค์เดียวได้ค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะนะคะ อันนี้อย่าลืมจุดธูป สิบสอง ดอก ไปดูที่นะคะ ใต้คอมเมนต์ของเจ้าแม่กวนอิม อี พี ที่ หกสองศูนย์ นะคะ คุณอยากได้อะไรแม่หมอว่าแม่หมอเขียนละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทำตามพรุ่งนี้ไหว้ตอนเช้า เลิกตอนเช้ายิ่งดี ยิ่งเช้ายิ่งดี ตั้งแต่ เจ็ดโมงขึ้นไปนะคะ ยิ่งเช้ายิ่งดีค่ะ เพราะว่าจะไม่มีคนไปไหว้เยอะนะคะ ไปไหนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะมีคนไปไหว้เยอะนั่นเอง สถานที่ไหนๆก็ตามที่มีเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะคะ มาค่ะนะคะ ทุกคนมาค่ะนะคะ ถึงเวลาของเราแล้ว เราจะคายคาบกันนะคะ ลอกคราบนะคะ เป็นนาคีลอกคราบ คุณคือนาคี เจ้าแม่นาคีนั่นเองนะคะ มาค่ะนะคะ เจ้าแม่นาคี เจ้าพ่อนาคาจะลอกคราบ เข้าสู่ปีมะเส็ง งูเหล็กนั่นเองค่ะนะคะ และตอนนี้นะคะ เทพ เทวาขั้นสูงนะคะ ท่านมองคุณอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีบุญถึงคลิปนี้คุณจะได้รับสิ่งนั้นตามที่คุณปรารถนา คุณจะได้ลอกคราบจากชีวิตเดิมๆ ความอ่อมความยมจะหลุดพ้นในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะได้ลอกคราบ บางคนอาจจะเป็นเดือนเมษาก็ได้นะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับสภาวะคลื่น Higher Self พลังงานของคุณนั่นเองนะคะ ที่ราคามาค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Death ชีวิตใหม่ โอ้โห ไพ่ดีมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ The Death นะคะ นี่คือคุณจะได้ลอกคราบ ลอกคราบจริงๆ คนที่มีบุญบารมีถึงเท่านั้นถึงจะเห็นคลิปนี้ คุณจะได้ลอกคราบออกจากชีวิตเดิมๆนะคะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เหมือนพื้นที่ที่แห้งแล้ง เหมือนนะคะ หน้าแล้ง หน้าแล้ง เขาเรียกว่าหน้า หน้าแล้งใช่ไหมคะ คนอีสาน คนอื่นภาษาอื่นแม่หมอไม่รู้อ่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าแม่ แม่หมอก็ไม่ชำนาญภาษาอีสานนะ แต่ว่าแบบ นั่นอยู่นะคะ ทุกคนหน้าแล้งใช่ไหมคะทุกคนนี่แหละค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ คุณจะได้เดินออกจากความแห้งแล้งในชีวิต ไปสู่แสงตะวันแห่งวันใหม่พบตนุของคุณตัวตนของคุณนั่นเองนะคะนะคะ เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆได้เลย ยิ่งคุณนะคะ ฐานคุณมีฐานบุญบารมีคุณมีนะ คุณจะยิ่งดี ยิ่งดี ยิ่งดี และมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวัน นั่นเองในปีมะเส็งปีหกแปดนี้นั่นเองนะคะ คุณกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตที่อ่อมที่ยมทิ้งคราบนะคะ ทิ้งคราบสิ่งไม่ดีในตัวตนของคุณนะคะ ได้หลุดพ้นออกในปีมะโรงนี้เองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ นี่คือ ทุกคน Temperance Temperance เลขสิบสามและเลขสิบสี่โอ้โห ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ ทุกคน ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ นี่คือเลขสิบสามและเลขสิบสี่เป็นเลขที่เรียงกันมาก นั่นคือแสดงว่าไพ่ใบนี้นำพาให้คุณได้เจอชีวิตที่แท้จริงของคุณ Temperance นะคะ The Death แล้วก็ Temperance เปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนออกจากทะเลทรายเข้าไปสู่แม่น้ำแห่งความสุข ทะเลทรายคุณคิดว่าแห้งแล้งไหมคะ ชีวิตที่ขัดสนนะคะ ไม่มีอะไรเลย แล้วคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเข้าไปสู่เบื้องบน ให้มีชีวิตแต่ความชุ่มฉ่ำในชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ นี่คือเราสับไพ่แล้วนะคะทุกคน นะคะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะมีความสุข นี่คือนะคะ สะพานเชื่อม ทุกคน ทุกคน นี่คือ นี่คือ นี่คือสะพาน ทุกคน นี่คือสะพาน สะพานแห่งชีวิต คุณเห็นสะพานไหมคะ นี่คือสะพานหรือบันไดคะ สะพานหรือบันไดทุกคนบอกแม่หมอด้วยนะ บันได บันไดแห่งความสุข จะมีคนมามอบบันไดแห่งความสุขนะคะ ให้ดู ให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ นี่คือ Son of Cup หรือว่าอัศวินถือถ้วยนั่นเอง ความสุขครั้งใหม่ นี่คือประตูสะพานแห่งสวรรค์ ส่งมาให้ถึงคุณแล้วนั่นเอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ คุณจะได้ลอกคราบจากความ เหน็ดเหนื่อย จากความอ่อม จากความยม จากความทรมานในชีวิตที่คุณเจอห้าดาบนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าใครยังไม่ได้ข้ามสะพาน ให้ไปข้ามสะพานแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดเก่าให้เป็นชุดใหม่ตอนกลับมา แล้วเสื้อผ้าชุดเก่านั้นก็เอาไปทิ้งขยะที่วัด แต่เวลาทิ้งพับดีๆนะคะ อย่าทำให้เป็นอ่าขยะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ นี่คือสิ่งชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะก้าวเข้ามาในเดือนมีนาคม บางคนอาจจะช้าเร็วขึ้นอยู่กับคลื่นพลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ ยิ่งพรุ่งนี้หมั่นทำบุญ พรุ่งนี้ทำบุญเลยค่ะ แม่หมอทำบุญทั้งวันค่ะพรุ่งนี้ เพราะว่าเป็นฤกษ์ดีนะคะ จะไปหลายวัดเลยค่ะพรุ่งนี้ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ไม่ใช่แค่แม่หมอมาอ่านไพ่นะคะ แล้วบอกทุกคนแม่หมอก็ไปเหมือนกัน เพราะอะไรแม่หมอรู้ว่าช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนผ่านบุญชะตา แล้วเทวดาลงมาเสวยสุขในโลกมนุษย์เยอะมากณช่วงเดือนกุมภาและเดือนมีนานะคะ เพราะฉะนั้นตักตวงบุญได้ให้ตักตวงบุญนะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับบุญได้ให้ทำนะคะ ทำแต่ว่าไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน เท่านั้นเองใครอยู่บ้านสวดมนต์ก็สวดอยู่บ้านสวดมนต์ก็ได้บุญนั่นเองนะคะ แต่ถ้า ใครมีโอกาสก็ไปไหว้นะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองคู่จังหวัดของคุณนั่นเองค่ะ แล้วโชคชัยจะเข้ามาหาคุณบุญหนักบุญใหญ่พรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ นี่คือนะคะอ่าราชินี ราชินีถือดาบ ความอุดมสมบูรณ์ความมากบารมีของคุณมาถึงคุณแล้วค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะได้รับก่อนสะพานบุญ คุณจะได้นะคะ ลอกคราบจากชีวิตอ่อมชีวิตยม เปลี่ยนผ่านเป็นนางฟ้าเป็นมหาราณี นั่นเองนะคะ นี่คือมาริกาออฟซอสนั่นเองนะคะ มหาราณีนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือนะคะ ความสำเร็จเด็ดขาดชีวิตคุณนับจากนี้ คุณจะได้ลอกคราบออกจากความอ่อม ความยมชีวิตที่มันเคยอ่อม ชีวิตที่มันเคยยม คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยม ชีวิตจะมีแต่ความเฟื่องฟูบารมีค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะเจอคู่รัก ถ้าใครอยากมีคู่รัก หรือถ้าใครมีครอบครัว ครอบครัวของคุณ คุณเห็นคุณตาคุณยายไหมคะ ครอบครัวบ้านของคุณก็จะมีแต่ความอบอุ่นนะคะ เป็นบ้านแห่งความสุขนะคะ ถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่ก็ไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ล้างเท้าให้พ่อให้แม่พรุ่งนี้นะคะ ทุกคน แล้วสิริมงคล ถ้าใครมีพ่อมีแม่อยู่นะ แล้วก็เอาน้ำล้างเท้าของพ่อของแม่นั่นแหละมาอาบ ความเป็นสิริมงคลจะบังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันฤกษ์วันดีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ แต่อย่าลืม นะคะ ไปยืมเงินจากพระแม่กวนอิมนะคะ แม่หมอก็จะไปค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตที่คุณเคยอ่อมเคยยมเหรอพลังอำนาจของคุณนี่ไงคะเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่แบมือขอเงินใครคุณไม่แบแต่คุณกำกำเพื่อลงมือกระทำฉันนี่แหละฉันนี่แหละคือคนที่เข้มแข็งคุณเห็นไหมคะเวลาเวลาเรากำมือเรารู้สึกยังไงคะมันเข้มแข็งมันเด็ดเดี่ยวมันฮึกเหิมไหมคะแต่เวลาเราแบมือบางสิ่งมันก็ดีเวลาแบมันจะได้ผ่อนคลายแต่ว่าเวลาเราอยากจะสร้างให้เราเข้มแข็งเราก็ตั้งกำนะคะกำมือตุ๊บแบบนี้ใช่ไหมคะนี่คือนะคะความเข้มแข็งสิ่งที่จะได้มาคือโอกาสใหม่ๆในด้านการงานนี่คือเทพเทวดาส่งมาให้คุณถ้าใครธุรกิจงานใหม่ๆคุณจะได้จับธุรกิจงานใหม่หรืองานใหม่ๆสิ่งที่คุณลงมือทำแล้วแหละค่ะบางทีนะคะสิ่งนั้นจะบังเกิดให้คุณได้มีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ นะคะแล้วยังไงต่อนะคะนะคะคุณจะได้โอกาสใหม่ๆคุณจะได้ลอกคราบ จากสิ่งใหม่ๆสิ่งเดิมๆนะคะที่มันอ่อมมันยมทิ้งไปเลยค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือเก้าเก้าถ้วยนี่คือฟ้อนรำเลยค่ะคุณเห็นไหมคะนี่คือนี่คือน้ำน้ำแห่งเทวดาน้ำแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือเทวดาลงมาโปรดคุณเทพนะคะลงมาจุติให้คุณนี่คือ Knight of Cup ครอบครัวคุณกิจการงานของคุณเลิงระบำคุณคิดว่าชาวอินเดียชาวอินละอาหรับเขามีระบำแบบนี้มันคือปาฏิหาริย์สิ่งที่เทพเจ้าประทานพรให้เขานั่นเองและครอบครัวคุณก็จะมีความสุขนะคะบริวารมั่งคั่งนะคะ ไม่มีอะไรดีเท่ากับนี้อีกแล้วค่ะเก้าถ้วยนั่นเองนะคะความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตนะคะสิ่งดีๆมีแต่ความลื่นลมเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะคุณจะผ่อนคลายลอกคราบชีวิตใหม่เป็นคนใหม่ ในเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบห้านั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ครอบครัวใหม่ชีวิตใหม่ถ้าคุณนี่คือสะพานบุญของคุณก็เปิดแล้วยิ่งคุณมีสะพานบุญสร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะๆคุณยิ่งจะได้รับเร็วนี่คือ The Lover ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักใครที่นะคะเคยอ่อมเคยยมอะไรต่างๆชีวิตรักไม่ดี นับจากนี้คุณจะลอกคราบเป็นคนเวอร์ชั่นใหม่เมื่อคุณเป็นคนเวอร์ชั่นใหม่สิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ต้องเป็นกังวลค่ะมันจะมาหาคุณเองค่ะเหมือนคุณปลูกดอกไม้แล้วนะคะรอให้ดอกไม้เป็นดอกนะคะแล้วมัน หมู่มวลนะคะ ผีเสื้อหรือผึ้งก็จะมาดมดอมนั่นเองนะคะ นี่คือ The Lover ชีวิตครอบครัวของคุณ ถ้าใครมีครอบครัวเราบอกเลยว่า ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะมันขึ้น Two of Cups และ The Lover ถ้าใครอยากมีแฟนนะคะ แน่นอนคุณจะมีแน่นอนค่ะ ภายในปี หกแปด นี้แหละค่ะนะคะ เพราะมันขึ้น The Lover และ Two of Cups นั่นเองค่ะ แล้วครอบครัวของคุณจะมีความสุข ธุรกิจการงานก็ราบรื่นนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตของคุณนะคะ ครอบครัวของคุณ การเงินเราบอกแล้วไงว่า เมื่อถึงจังหวะเวลา การเงินก็เข้ามา อะไรสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณตลอดเวลา นี่คือเจ็ดนะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญก็คือ Seven of Coin นะคะ คุณจะมีเงินเก็บ บ้านคุณจะมี จะมีคนเอาเงินมาให้ เมื่อมีคนเอาเงินมาให้จะมีเงินเก็บเงินออมจากที่ไม่เคยมีเงินเก็บ มีเงินออม คุณก็จะมีเงินเก็บ มีเงินออม นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คุณจะลอกคราบเป็นชีวิตใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ ในปีมะเส็งนั่นเองนะคะ รีบสร้างบุญนะคะ แล้วนะคะ คุณจะได้ออกเร็วขึ้น นั่นเองจะได้ลอกคราบชีวิตเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน จบ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือสิบเหรียญ ten of coin ครอบครัวรวยเหลือๆ รวยล้นรวยฉ่ำๆ ถ้าใครมีคุณพ่อเป็นคุณพ่อ เป็นคุณแม่ เป็นคุณตาคุณยาย ครอบครัวของคุณจะปลดหนี้ปลดสิน ไม่มีหนี้ไม่มีสิน จะเป็นครอบครัวใหญ่ นี่คือสิบเหรียญไม่มีอะไรจะรวย จะมีเงินเก็บเงินออมและรวย รวยสุดๆ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ในปี หกแปด คุณจะได้ลอกคราบออกเป็นคนเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า หรือ สองห้าหกแปด นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ สิบเหรียญนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แม่หมอขอไปดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ สิ่งที่คุณจะได้เจอณช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรคะนะคะ จะลอกคราบสิ่งใหม่ๆสิ่งเดิมๆ เปดาบนะคะ นี่คือช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่คุณเคยเจอมานะคะ สิ่งที่คุณเคยเจอมาพันธนาการแปดดาบที่คุณหายใจไม่ออก หรือว่าเจออะไรสิ่งหนักๆ เห็นไหมคะ นี่คือแปดดาบนะคะ พันธนาการมีแต่ดาบกั้นหน้าจะหายใจก็ไม่คล่องคอ เขาเรียกว่าอะไรใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณเจอณขณะนี้นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการอะออกจากนะคะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้แหละค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ต่อค่ะ สาม ขอบคุณค่ะ นี่คือสามเหรียญ สามเหรียญคือคุณกำลังวางแผนแน่นอนแผนของคุณ เมื่อคุณวางแผนแล้วให้คุณบรรจงนะคะ บรรจงทำตามแผนของคุณ ถ้าคุณอยากลงมือทำอะไร ให้คุณลงมือทำเลยค่ะ แม้ช่วงชะตา แม้ว่าจังหวะชีวิต ช่วงนี้มันจะติดติดขัดขัด นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรอีกคะ อยู่กับตัวเองค่ะนะคะ ถ้าคุณเจอเกิดปัญหานะคะ รู้สึกว่า เฮ้ย รู้สึกว่ามันอ่อมมันยมจังเลย มันไม่ alert จังเลยนะคะ คลื่นพลังมันไม่ work จังเลย ให้คุณปรับพลังงานนี่คือนะคะ The High Priestess ให้คุณปรับพลังงานตัวเองขึ้น ให้รู้ว่า เฮ้ย ตัวเองตอนนี้อ่อม ตอนนี้ยมนะ แล้วก็ให้นั่งสมาธินะคะ หรือออกไปไหนก็ได้ เหมือนเราเวลาเราอ่านไพ่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราอ่านไพ่แล้วรู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ work นะ มันอ่อมนะ อ่านไพ่ไม่ได้ อ่านไปยังไงก็ไม่ได้ เราก็ออกไปข้างนอกนะคะ ไปที่ไหนก็ได้ ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปห้าง ไปเดินห้างก่อน หรือว่าไปรดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เสพเราจะไม่เสพข่าวเลยนะคะ ทุกคนเวลาเราจะอ่านไพ่ เราจะต้องนั่งสมาธิก่อนนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้ แสดงว่าบุญคุณถึงนั่นเอง คุณกำลังจะได้ปลดล็อกนะคะ จากพันธนาการที่มันที่มันรัดตัวรัดใจคุณ ให้ทำคุณทำอะไรก็ไม่คล่อง ทำอะไรก็ไม่สะดวก นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ แล้วถ้าคุณนี่คือนะคะ Sons of Coin ถ้าคุณจะเอาเงินไปลงทุนด้านการเงินนั่นเองนะคะ อัศวิน อัศวินถือ เอ่อ อัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ หรือเหรียญกำลังลอยมาจากฟากฟ้าหาคุณนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรอีกคะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะ สิ่งนั้นกำลังจะมาหาคุณนั่นเองนะคะ นี่คืออัศวินถือเหรียญ และนี่คือราชาถือดาบ ถ้าเป็นผู้ชายตำแหน่งการงานของคุณจะเข้ามาหาคุณ แต่ว่าคุณจะต้องปลดล็อกตัวเอง ปลดล็อกกับเรื่องบางเรื่องนะคะ ปลดปล่อยตัวเองบ้างก็ได้ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงคุณชนะขาดลอยนะคะ คุณทำอะไร คุณรู้จัก รู้จัก balance ชีวิตตัวเอง แต่บางทีก็มีบางครั้งแหละที่อ่อมที่ยม นั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชายนะคะ คุณจะเอาเงินไปทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง เราเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว คุณวางแผนมาดีอยู่แล้ว ให้ลงมือกระทำเลยค่ะ และ และอย่าลืมทำบุญทำทานนะคะ แล้วคุณสิ่งที่คุณได้จะได้มา มันจะได้มาเป็นกอบเป็นกำเป็นพันพันเท่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่อะไรคะมาริกามาริกา of Coin ก็คือคุณผู้หญิงนั่นเองนะคะราชินีถือเหรียญนับจากนี้คุณจะลงมือทำอะไรคุณได้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยคุณได้ลอกคราบออกจากความอ่อมความยมในชีวิตเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะการเงินจะเข้ามาแบบเฟื่องฟูนะคะการงานเข้ามาใหม่ๆถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะมีงานใหม่เข้ามาหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณคุณจะได้งานใหม่นะคะคุณจะเจอผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณถ้าเป็นผู้ชายถ้าคุณจะนำเงินไปต่อธุรกิจคุณจะได้นะคะทำไปเลยค่ะธุรกิจของคุณแต่คุณจะต้องทำงานกับผู้หญิงร่วมกับผู้หญิงนะคะแต่คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนั่นเองนะคะแต่ถ้าคนเป็นคนมีครอบครัวครอบครัวของคุณนะคะนับจากนี้จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยพวกคุณได้ปลดล็อกได้ลอกคราบชีวิตชีวิตของปีมะโรงมันอาจจะขมุกขระมัว <laughs> ไปบ้างแต่ว่าปีมะเส็งมันจะเป็นปีของคุณปีธงชัยของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและคุณจะลอกคราบเป็นม้าสีหมอกคุณเห็นไหมคะนี่คือม้าสีหมอกความอุดมสมบูรณ์ Sons of Swords นั่นเองนะคะหรือว่าอัศวินถือดาบม้าสีหมอกส่งค่ะคุณจะเป็นเหมือนม้าสีหมอกแบบนี้ล่ะค่ะม้าเทวดานั่นเองนะคะทุกคนนี่คืออัศวินถือดาบนะคะชีวิตคุณมันจะเปลี่ยนผ่านไปเร็วมากจนคุณคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันเดือนเมษาแล้วเหรออันนี้มันเดือนมีนาแล้วเหรอคุณจะคิดแบบนี้เลยค่ะเพราะว่านั่นแสดงว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าเวลามันเดินผ่านเร็วเหลือเกินแสดงว่าชีวิตคุณถึงเข้าสู่ ช่วงแห่งการมีความสุขแล้วนั่นเองนะคะถ้าช่วงเวลาแห่งคนมีความทุกข์เนี่ยเวลามันจะยาวนานมากแต่ถ้าช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะใครที่มีความสุขนะคะช่วงเวลามันจะมาเร็วมากนั่นเองนะคะมันจะผ่านไปเร็วมากนั่นเองนะคะและชีวิตคุณกำลังจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์การเงิน รวยเหลือรวยล้นค่ะ นะคะสี่ดาบสี่ดาบหมายถึงว่านอนรอดูสิคะ <laughs> นอนรอ นอนรอความสุขสิจ๊ะนอนรอลอกคราบไงคะนี่ค่ะรู้จักผ่อนหนักรู้จักผ่อนเบารู้จักผ่อนคลายในชีวิตนะคะไม่ตึงไม่หย่อนนั่นเองนะคะแล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคืออะไรคะคือนะคะสิ่งที่คุณจะได้มาคือราชินีถือเหรียญนั่นเองแล้วก็สิบเหรียญแล้วก็ความสุขในชีวิตนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่เกินสี่วัน ไม่เกินสี่ สี่สัปดาห์หรือนะคะ เพราะว่าสี่ดาบมันเป็นความเร็ว คุณจะถูกลอกคราบไม่เกินสี่วันนี้ แล้วคุณเราบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ลอกคราบ คุณเห็นไหมคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลอกคราบเป็นอะไรคะ นี่คือความเชื่อของชาวนะคะ ชาวอิสลามนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะนะเนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้ลอกคราบมาแล้ว นี่คือนะคะ ถ้าคุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายนะคะ ที่เราบอกว่าเทพทั้งหลายช่วงนี้ท่านมาโปรดมนุษย์ ท่านมาเสพ สุขบนโลกมนุษย์ ณ ช่วงช่วงเดือนกุมภาและเดือนมีนา นั่นเองนะคะ ให้สังเกตดีๆว่าจะมีการทำพิธี เกี่ยวกับศาสนาหลายๆศาสนา ณ ช่วงเดือนกุมภาและเดือนมีนา นั่นเอง เพราะว่าเดือนเมษาเขาจะห้ามทำนะคะ เพราะมันเป็นเดือนร้อน นั่นเองนะคะ ตามตามธรรมเนียมของโบราณที่พูดกันมา นั่นเองค่ะ มาค่ะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกยืนยันนอนยันให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังจะได้ลอกคราบชีวิตใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆของคุณการเงินมั่งคั่งนั่นเองนะคะ แล้วธุรกิจการงานของคุณก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนนะคะ ปัญหาที่หนักหน่วงนะคะ เรื่องการงานคุณจะได้ผ่อนคลายสักทีนะคะ เรื่องการงานสิบนะคะสิบอะไรคะสิบไม้เท้านั่นเอง สิ่งที่คุณแบกหนักเรื่องการงานนะคะ คุณไปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือนะคะ การที่คุณแบกแบกสิบดาบไว้เอ้ยสิบ สิบไม้เท้าไว้ตรงนี้ ไม่ต้องแบกค่ะ ลองลองเอาลง ถ้าแบกมันก็หนัก ปล่อยมันไว้บางวางมันลงบ้างก็ได้ มันจะไม่หนัก นั่นเองนะคะ ลองไม่แบกสิคะ คุณจะหนักไหมคะ ไม่หนักนะคะ ไม่แบกก็ไม่หนักคิดแบบนี้นะคะ อะไรมันปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางบ้างนะคะ ไม่ต้องตึงหรือไม่ต้องหย่อนเกินไปนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วคุณ แล้วคุณจะมีความสุข ขอบคุณค่ะ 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 แล้วครอบครัวอะไรที่มันตึงเกินไป มันก็ไม่มีความสุข อะไรที่มันหย่อนเกินไปก็ไม่มีความสุขหรอกค่ะนะคะ เมื่อคุณปล่อยวางไม่ยึดติดนะคะ ปล่อยวางบ้างก็ได้ แล้วคุณจะได้อะไรคะ สิบนะคะสิบถ้วยครอบครัวของคุณจักรวาลนี้เป็นของคุณนะคะ จักรวาลนี้เป็นของคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือครอบครัวความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ดวงชะตาคุณมาถึงแล้ว คุณจะได้ลอกคราบชีวิตใหม่ๆในเร็ววันนี้ นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณวันธงชัยของคุณมันมาถึงแล้วนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ